สวัสดีครับผม คลิปนี้เราก็ เป็นคลิปของบริษัท NBR Transport ไหว้รถกันนะครับผมไหว้ประจำปี เดือนนี้เป็น วันที่2เดือนกุมภาพันธ์นะครับผมตรงกับวันอาทิตย์ ก็ ทำพิธี ไหว้รถ กันนะครับ ตอนนี้ก็แอบปล่อยลมยางกันอยู่นะครับผม
ว่าใส่ เอาประทัดแขวนยัง
แฟนละ ก็จุดตอนกี่โมง เอ้าปล่อยลมยางกันซะแล้วแป๊บเดียวเผลอไม่ได้เลย ไปเดี๋ยวไปดูประทัดกันครับผมเตรียมประทัดไว้จุด อีก10,000 นัดครับผม
โทรศัพท์มันก็เป็นเส้นนะเนี่ย
ไม่ทันครับผมลูกน้องจุดก่อนครับผม <laughs> ระดมแล้วครับผม10,000 นัด ต้นไม้ตายคาที่ครับผม <laughs> เลขที่ออกเลขอะไรครับผม เดี๋ยวไปดูเลข เลขที่ออก
บึ้ม มาแล้
เลขที่ออกดูสิ
ว ไอ้เหี้ยไปไหนวะ
เฮ้ย
อ้าว
ไม่หมดแล้วมั้ง
อ้าว
ต้องอยู่
โน่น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 
เลขอะไรเอ่ย
00
อะไร
7681
7681นะครับผม งวดถัดไปครับผมวันที่
มองไม่เห็นเลยอ่ะ
วันที่ 16
16 กุมภาพันธ์ 2568 ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ
นั่นไหม
โอ้ถ่ายรูปกันเต็มที่เลย กะว่าถูกหวยกันทุกคนครับผม
ถ้ามาเมื่อวานก็ไม่ได้เหมือนเดิมครับ
ไอ้เหี้ยแล้วกูไปถ่าย
ดีนะไปจุดเมื่อวาน
<laughs>
ไม่งวดนี้ออกงวดหน้า
เรา68เมื่อวานเป็นไง เรียบเลย
โอ้ยสนใจสนใจ
บอกแล้วไอ้ก้า
อดไม่อยู่อดไม่ได้
ไหนอ่ะ
ไว้ลา
98แล้วป่ะ
จุดวัดสุกก็ดีแล้วเต็มตีน
ก็เป็นอัน ใกล้เสร็จพิธีครับผมตอนนี้ก็รอธูปหมดนะครับผมแล้วก็จะลา รถมีกี่คันไม่รู้ไม่ได้นับครับผม อยู่กันครบทีมครับผม กับค่าย NBR แล้วกินกันแล้วไม่แบ่งกันเลยนะอันนอ เดี๋ยวไปตัดต่อลง YouTube กันครับผม
ไปยาวๆครับ